สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแจ็คเก็ตนะครับที่ใช้แข่งขันในรายการ Indigo Invitational นะครับ ตัวนี้เป็น Iron Heart IHB 507 นะครับ น้ำหนักผ้า 16 ออนซ์ ตัวนี้ผมเอาไปแช่ทะเลมาแล้วนะครับ แล้วก็ เอากลับมาซักที่บ้านนะครับ โดยการซัก มือนะครับ ลงแปรงแล้วก็ใส่ผงซักฟอกไป นะครับ แปรงเบาๆนะครับ แล้วก็ <coughs> ใส่ผงซักฟอกนะ เฟดก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ หลังจาก ซักไปแล้วนะครับ เฟดเห็นชัดขึ้นครับ เมื่อวานนี้ผมลงที่อินสตาแกรมนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับที่แข่งขันด้วยกันนะครับ มาเห็นผมลง ผมเอาไปแช่ตอนเอาไปแช่ทะเลนะ มันมีทรายนะครับ อยู่บนเสื้อทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าทรายมันเป็นยังไง เขาเข้าใจว่าผมทำผิดกฎนะครับ แล้วทีนี้ผม ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดการแช่ทะเลแล้วก็มีทรายอยู่บนตัวเสื้อนะครับ จะทำให้ผมไม่สามารถเข้ารอบหรือทำผิดกติกา ผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ เพราะว่าผมต่อต้านเรื่องการใส่ไม่ธรรมชาติมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่มี แล้วผมจะไม่มีวันทำให้มัน จะไม่มีวันทำผิดกฎนะครับ ซึ่ง พูดถึงว่า ชัยชนะมัน รางวัลมันไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ ทีนี้แต่ว่า มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ เราไม่ทำผิดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องตกรอบเพราะการเอายีนไปแช่นี่ผม ก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับ ผมไม่ยอมแน่ๆ ก็เห็นก็แท็กกรรมการมาดูนะครับว่า อย่างนี้ผิดกฎหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่ คิดว่ามีปัญหาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราแค่แช่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้ใช้ทรายขัดนะผมไม่ทำแน่นอนทรายขัด ถ้าขัดแล้วมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ตั้ง7 เดือนนะกว่ามันจะขึ้นลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ บางทีก็รู้สึกเสียใจนะที่เห็นบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราโกงเราไม่ได้โกงนะแล้วทีนี้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เขามองเราอะนะครับ ฉะนั้นผมถึงไม่อยากให้คนไทย แข่งขันด้วยการใช้เทคนิคพิเศษอะไรนะครับอยากให้แข่งขันธรรมดานะครับ เพราะว่าทันทีที่เรารู้สึกว่าเสื้อผ้าเรา สวยกว่าเขาดีกว่าเขาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามัน เราโกง ไม่งั้นเราทำไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ ประเภทเหมือนคล้ายๆว่าแพ้แต่ไม่อยากยอมรับอะไรแบบนั้น ฉะนั้นผมอยากให้คนไทยแข่ง โดยใส่ธรรมดานะครับ ยังไงเราก็ชนะ ไม่ชนะเราก็ชนะใจตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากให้คนมาครหาเราว่าเรา โกงนะครับ ขนาดผมใส่ธรรมดาเขายังคิดว่าผมโกงเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ